ห้าไปสอง เฮ้ยเฮ้ย ป่ามึงเล่นอะไร กำลังขับช้าๆไปอี
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาไงวะ กูลงละ กูเข้ารูกูเข้ารูเอ้ยกูเข้าหลัง
กูกูกูเจอแล้วถักกูเจอแล้วถักกูจุกกูจุกกูจุกกูยังรอดว่าให้กูรอดกูรอดควายยิงกูไม่โดนกระจอกเฮีย เออมีมีรถถังโอ้ย อย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออก เด็กเราอยู่ โอ้ยกูเกือบตาย ไม่มีไม่มี
สองคนแล้วด้วยไอ้เหี้ย
กู ตายเหมือนคนหมดแรง เฮ้ยเนี่ยรถถังไอ้สัตว์ กูเสียงกูหลงเลยไอ้ป่ารถถังสองคันไอ้เหี้ยทำไงอะ กูอยากเล่นนะซอว่ะป่ามึงดูนะกูรีดพอยได้ปะ มึง มึงจะนอนอีกนานไหมป่า
เอากูเอาไปสองตัวแล้วนะมึงเห็นศพแล้ว <laughs> กูนอนตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยรถถังมันอยู่ข้างหน้าเราเลย
ข้างบนหัวตัง
รถถังมันอยู่ข้างหน้าเอยาบุม
ใช่ใช่
ในเมื่อในเมื่อเราสามารถตอกเพื่อนกันเองได้โดยเฉพาะไอ้ปื้มหันตูดมา เฮ้ยกูมาแล้วเจอรถถังแล้ว มึงไอ้สัตว์ยิงเพื่อนกู ยิงกูด้วย ไหน
ไอ้เหี้ย
มึงจะขับหนีไปไหน เล็กแค่เนี้ยนะ ทำไมต้องเป็นกูวะไอ้เหี้ยเกิดอะไรกับกูอะ โอ้โห ปราบใกล้ๆมึงเลยกูไม่รู้เรื่องเหรอ ปราบตรงกู ปราบอืม แล้วมึงรอดได้ไงไอ้นั่นนั้น ไอ้ปราบไอ้นั่นนั้นเด็กเพื่อนไอ้
เอาก็ไม่ ก็อันนั้นไง
เจตจำนงของมึงอ่ะ กูขอนะ
แม่งปล่อยกูตายไอ้เหี้ยมันลุมยิงกูสามตัวไอ้ปราบแม่งนอนโง่ๆบอก ไอ้เด็กเหี้ย
เขาเขาเรียกว่าเนียนเขาเรียกว่าเนียนเขาเรียกว่าสายเนียน
ปราบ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 ใกล้ๆกูปราบปราบลงกูปราบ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 ใกล้ๆกูเลยเพื่อนใกล้ๆกูเลย
มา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 กูกูกำลังกดมาโคกูมาโคอยู่
เอาไงเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปก่อนนะ ไปก่อนเหี้ยอะไรล่ะ
จุกจุกกูจุก
อู้หู ยิงได้ปะ
Enjoy ครับผมไอ้เหี้ยเลือดกูเหลือหนึ่งไอ้สัส
แล้วทำไมเจตจำนงมึงต้องเป็นกูที่ตายตลอดเลยวะไอ้
<laughs> เอ้าโอ้
แม่งเลย
เนี่ยบ่าของกูเนี่ยมีเจตจำนงของมึงอยู่ข้างบนนั้นด้วย
ถอก ตัวโลตัวโล
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยยิงไม่โดน ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตั้งฐานแม่งยิงไม่โดนเลยเหี้ยหมดอะ ไอ้เหี้ยนั่นคนใช่ปะน่ะ
ห่วยเอ้ยกูแม่งควักมาซูก้าอยู่ไอ้เหี้ย อืมไอ้เหี้ยไปตายก็ไม่รู้พูดอะไรไร้สัตว์บาซูก้ายัดตัวขนาดนั้น อุ้ย โอ้โห ไอ้ปราบเลิกเบียดเพื่อนดิไอ้ควาย
อะไร มันมึงวิ่งเข้าไปฝั่งนู้นมันมีตัวอ้อมกูกันให้ เฮ้ยปอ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 ตื่นตื่นตื่นเฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเวทเวทปราบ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 ไม่เป็นไรปราบปราบปราบกูรู้กูรู้กูรู้เวททุกอย่างปราบเวททุกอย่างปราบ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เอ็นจอยครับผม
ไอ้ย้อยโอ้ สองคนเท่านั้นน้องสองคน
เฮ้ย
มีคันปรับ เฮ้ยปรับ ปรับปรับตรงนี้ตรงนี้
อะไร
ไอสัตว์ไอ้กูอยากเล่นแอสซอลที่ไหนเลยปรับปรับปรับ มามามา
กูยังไม่เห็น กูเห็นแล้วกูเห็นขอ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 เดินอ้อมหมดขอเดินอ้อม
มึงมึงมึงอ้อมมึงอ้อมมึงอ้อมไปข้างหลังปรับปรับอ้อมอ้อมไปข้างหลังอ้อมไป
อ้อมแล้วอ้อมแล้ว
มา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 เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปยิงล่อเดี๋ยวกูไปยิงล่อข้างหน้าเว้ยเดี๋ยวกูไปยิงล่อตรงนี้
Enjoy ครับผม
ใจกูแล้วใจกูแล้ว
Life is like a winding road. Sometimes we hit potholes, sometimes it's smooth. Standing at the crossroads, I stop and choose which path to take. Only my heart can decide. Some roads stretch far ahead through foggy skies that blur what lies ahead. But I keep on moving instead, because I know the finish line awaits.